ท่านผู้ชมครับขณะนี้ ผมอยู่กับ ท่านผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจเชียงใหม่จำกัด คุณธิติรัตน์ทิพยมาศโกมลครับ ในโอกาสนี้ผมอยากจะเรียนถามท่านผู้จัดการนะครับว่า มีวิธีการดำเนินงานอย่างไรนะครับที่ทำให้สหกรณ์นั้นได้กำไรตั้ง300กว่าล้านบาทครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทางสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจเชียงใหม่จำกัด ก็ได้ดำเนินกิจการมาเป็นเวลาตั้งแต่ปีพ.ศ. 19 นะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลจาก ท่านนายกยิ่งลักษณ์เราได้ที่1ของประเทศ ก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ ซึ่งผลการดำเนินงานต่างๆของการทำงานของผู้จัดการ จะมองในส่วนของตั้งแต่การบริหารงานภายใน ในเรื่องของการหาแหล่งเงินทุน ด้านทุนเรือนหุ้น ด้านเงินฝากของสมาชิก แล้วก็การกู้เงินสถาบันต่างๆ ทางสถาบันการเงินจะเชื่อมั่นนะคะ ในด้านของการให้เครดิตในด้านการกู้เงิน
ครับ ครับ
ทางบอร์ดบริหารใหญ่ๆ อย่างเช่นธนาคารกรุงไทยที่ได้รับการสนับสนุนมาโดยตลอด
ครับ
ธนาคารออมสินนะคะ
ครับ
ธนาคารธกส
ครับ
ซึ่งบอร์ดบริหารระดับสูงได้เข้ามาเยี่ยมชมกิจการเราตลอดนะคะ
ครับอ๋อ
ค่ะตรงนี้ก็ยังชื่นชมของเราว่า
ครับ
เราให้ผลประโยชน์แก่สมาชิกสูง ถ้าเปิดสมาชิกสมทบเมื่อไหร่ ก็จะเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกเราค่ะแล้วก็ยังจะเชิญเราไปเที่ยวยังต่างประเทศตามทัศนศึกษาของเขานะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วยังทำประโยชน์ให้แก่ทางสมาชิก ซื้อคอมพิวเตอร์แจกสมาชิกทั่วไปทุกสังกัดนะคะ ให้แก่เจ้าหน้าที่การเงิน
ครับ
หรือพาไปทัศนจรนะคะ
ครับ
กับพวกเจ้าหน้าที่การเงิน คณะกรรมการ แล้วก็เจ้าหน้าที่สหกรณ์
ครับ
และไปแจกอุปกรณ์กีฬา
ครับ
นะคะ ยังสถานีต่างๆที่เพื่อไว้ให้ ออกกำลังกาย
ครับ
ดูแลสุขภาพในส่วนนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีภาพยนตร์ เทิดทูนสถาบันนะคะ
ครับ
ไปฉายให้แก่หน่วยงานทุกหน่วยงานที่ ขอรับการสนับสนุนให้เราไปดูแลในเรื่องการฉายภาพยนตร์นะคะ
ครับครับ
และรวมทั้งเราแจกผ้าห่มแจกอุปกรณ์ข้าวสารนะคะ
ครับ
แล้วก็โรงเรียนตามธุระถิ่นกระดานนะคะ
ครับครับ
ซึ่งตรงนี้เราจะมีกิจกรรมต่างๆ
ครับ
สิ่งไหนที่เราดูแลได้นะคะ เราก็ดูแลไปทั้งของสมาชิก
ครับ
แล้วก็สาธารณประโยชน์ด้านสาธารณชนสังคมด้วยนะคะ
สังคม อ๋อครับ
อย่างเช่นชุดปจ.นะคะในชุดปราบปรามจลาจล
ครับ
ทางเราก็เคยสนับสนุน 200,000 บาทนะคะ และเราก็จะมี สิ่งดีๆให้แก่ทางสมาชิกเพิ่มขึ้น
ครับ
คือต้องดีกว่าเดิมนะคะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจเชียงใหม่จำกัดคุณธิติรัตน์ทิพยมาศโกมลครับที่ได้ให้ข้อมูลรายละเอียดในด้านการบริหารงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจเชียงใหม่จำกัด
ค่ะ ค่ะ
จนได้รับผลสำเร็จได้รับรางวัลโล่
ค่ะ ค่ะ
อันดับหนึ่ง ระดับประเทศจากท่านนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องขอกราบขอบพระคุณ
ค่ะ
คุณยิ่งท่านผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ